สี่สิบห้า โดยนำใช้ สี่สิบห้า หน่วยบานในการเสี่ยงเอาห้าหน่วยบานมาเป็นผลการออกเลขรางวัล และคณะกรรมการคุ้มครองการออกเลขรางวัล ก็กำลังทำการติดชั่งน้ำหนัก คัดเลือกเอา หกสิบ หน่วยบานที่จะบรรจุใส่อุปกรณ์นำใช้ในการออกเลขรางวัลหวยเลขหกตัว โดยจะเสี่ยงเอาหกหน่วยบานมาเป็นผลการออกเลขรางวัล ขอแจ้งให้บรรดาท่านจงมีสติระวังตัว ต่อเล่ห์เหลี่ยมของกลุ่มคนบ่หวังดีจำนวนหนึ่ง นำใช้เครื่องหมายการค้า กาหมายโลโก้และกาประทับของบริษัทรัฐวิสาหกิจหวยพัฒนา ไปโฆษณาชักชวนให้โอนเงินลงทะเบียน เพื่อแลกการสนองตัวเลขหกตัวที่ถูกรางวัลล่วงหน้า ผ่านสื่อสังคมออนไลน์ต่างๆ เป็นการกระทำผิดต่อระเบียบกฎหมายและเป็นภัยอันตรายแก่สังคม การออกเลขรางวัลหวยพัฒนา ได้มีคณะกรรมการคุ้มครองการออกเลขรางวัลเข้าร่วมเป็นสักขีพยาน ร่วมกิจกรรมการออกเลขรางวัล เฮ็ดหน้าที่กวดกาความพร้อมของเครื่องมืออุปกรณ์ออกรางวัลต่างๆ ซึ่งได้มีการถ่ายทอดสดทางโทรภาพแห่งชาติลาว ทางวิทยุกระจายเสียงแห่งชาติลาว และถ่ายทอดสดผ่านเพจ เฟซบุ๊ก ลาวลอตเตอรี่ไลฟ์ ให้มวลชนได้รับชมทุกขั้นตอนของการออกเลขรางวัล บ่มีบุคคลใดสามารถรู้ผลการออกเลขรางวัลล่วงหน้าได้ เรียกร้องให้ทุกภาคส่วน เป็นเจ้าการช่วยติดตาม เก็บกำข้อมูลที่เกี่ยวกับผู้กระทำผิด เคลื่อนไหวแอบอ้างชักชวน รวมทั้งการลักลอบจำหน่ายหวยเถื่อน และการพนันต้องห้ามต่างๆที่ผิดกฎหมาย ส่งให้เจ้าหน้าที่เกี่ยวข้องเพื่อสกัดกั้น และปราบปรามกลุ่มคนบ่ดีดังกล่าวตามภาระบทบาท พร้อมทั้งเป็นเจ้าการอธิบายชี้แจง ให้สังคมทุกชั้นคน รับรู้เข้าใจถึงผลร้ายและภัยอันตรายของกลุ่มคนที่แสวงหาผลประโยชน์ที่ผิดต่อระเบียบกฎหมาย บริษัทรัฐวิสาหกิจหวยพัฒนา แม่นหัวหน่วยธุรกิจหนึ่งของรัฐที่ขึ้นกับการชี้นำและคุ้มครองของกระทรวงการเงิน ในการเคลื่อนไหวพิมพ์จำหน่ายใบหวยพัฒนาทุกประเภท ด้วยการนำใช้หลายภาคส่วนเศรษฐกิจเข้าร่วม โดยมีจุดประสงค์ให้ประชาชนได้ผ่อนคลายอารมณ์ ในการเสี่ยงโชคเสี่ยงรางวัลโดยความสมัครใจ เก็บเอาเงินสดส่วนหนึ่งที่หมุนเวียนอยู่ในท้องตลาดคืนเข้าสู่ระบบการเงินธนาคาร เคียงคู่กับการประกอบส่วนช่วยเหลือสังคม และอีกด้านหนึ่งก็เพื่อเป็นการจำกัดการพนันต่างๆที่บ่ถูกต้องตามระเบียบกฎหมาย ภายหลังสำเร็จการออกเลขรางวัล ผลการออกเลขรางวัลหวยพัฒนา ยังมีการแจ้งทางโทรระบบคำสั่น เอส เอ็ม เอส ของบรรดาเครือข่ายโทรคม และทางเพจ เฟซบุ๊ก ลาวลอตเตอรี่ไล นอกนั้นยังจะลงโฆษณาแจ้งผลการออกเลขรางวัลทางหนังสือพิมพ์ต่างๆในมื้อต่อไปเช่น หนังสือพิมพ์เวียงจันทน์ใหม่ หนังสือพิมพ์ประชาชน และหนังสือพิมพ์ประเทศลาว ซึ่งท่านสามารถเลือกติดตามกวดผลการออกเลขรางวัลได้ ตามช่องทางที่ท่านสะดวก ขณะนี้คณะกรรมการคุ้มครองการออกเลขรางวัล ก็ได้สำเร็จการติดสั่งน้ำหนัก คัดเลือกเอาหน่วยบาทที่มีน้ำหนักเท่ากันทุกหน่วย และได้นำไปจัดเรียงไว้ตามลำดับอยู่บนน้องหับทางด้านนอกของแต่ละหน่วยตุ้มเป็นที่เรียบร้อย เพื่อรับประกันความโปร่งใสในการออกเลขรางวัลแต่ละครั้ง แม่นได้มีคณะกรรมการคุ้มครองการออกเลขรางวัลมาจากเจ็ดภาคส่วนเข้าร่วมเป็นสักขีพยาน ปฏิบัติหน้าที่กวดกาความพร้อมของอุปกรณ์แต่ละชนิด ร่วมเฮ็ดกิจกรรม และเซ็นยั่งยืนผลการออกเลขรางวัล ตามตัวจริงไว้เป็นหลักฐาน และในเวลานี้ การกวดกาความพร้อมของเครื่องมืออุปกรณ์ที่จะนำใช้ในการออกเลขรางวัลแต่ละชนิดก็ได้สำเร็จเป็นที่เรียบร้อย ลำดับต่อไปขอเชิญพนักงานถือคันเลขบัตรได้ออกมาประจำหน้าที่ ขอเชิญพนักงานออกเลขรางวัลได้ออกมาจกเสียงเลขบัตร ที่อยู่ในขันเป็นครั้งที่หนึ่ง ได้แก่บัตรหมายเลขสามขอเชิญพนักงานออกเลขรางวัลได้ออกมาจกเสียงเลขบัตรที่อยู่ในขันเป็นครั้งที่สอง ได้แก่บัตรหมายเลขห้าขอเชิญพนักงานออกเลขรางวัลได้ออกมาจกเสียงเลขบัตรที่อยู่ในขันเป็นครั้งที่สาม ได้แก่บัตรหมายเลขสี่ขอเชิญพนักงานออกเลขรางวัลได้ออกมาจกเสียงเลขบัตรที่อยู่ในขันเป็นครั้งที่สี่ ได้แก่บัตรหมายเลขหนึ่งขอเชิญพนักงานออกเลขรางวัลได้ออกมาจกเสียงเลขบัตรที่อยู่ในขันเป็นครั้งที่ห้า ได้แก่บัตรหมายเลขหกและขอเชิญพนักงานออกเลขรางวัลได้ออกมาจกเสียงเลขบัตรที่อยู่ในขันเป็นครั้งที่หก ซึ่งเป็นครั้งสุดท้าย ได้แก่บัตรหมายเลขสอง พนักงานออกเลขรางวัล จะได้ขึ้นไปประจำหน้าที่อยู่แต่ละหน่วยตุ้มตามหมายเลขบัตรที่ตัวเองจกเสียงได้ และขณะนี้พนักงานออกเลขรางวัลก็ได้ประจำหน้าที่อยู่แต่ละหน่วยตุ้มเป็นที่เรียบร้อย ต่อไปพนักงานออกเลขรางวัลจะได้ทำการบรรจุหน่วยบาทเข้าใส่หน่วยตุ้มทั้งหกหน่วยตุ้ม ให้ครบหน่วยตุ้มละสิบหน่วยบาทซึ่งจะเริ่มบรรจุแต่หมายเลขหนึ่งไปหาหมายเลขศูนย์ หน่วยที่หนึ่งหมายเลขหนึ่ง หน่วยที่สองหมายเลขสอง หน่วยที่สามหมายเลขสาม หน่วยที่สี่หมายเลขสี่ หน่วยที่ห้าหมายเลขห้า หน่วยที่หกหมายเลขหก หน่วยที่เจ็ดหมายเลขเจ็ด หน่วยที่แปดหมายเลขแปด และหน่วยที่สิบหมายเลขศูนย์ การบรรจุหน่วยบานเข้าใส่หน่วยตุ้มทั้งหกหน่วยตุ้มก็ได้ครบหน่วยตุ้มละสิบหน่วยบานเป็นที่เรียบร้อย ลำดับต่อไปพนักงานออกเลขรางวัลจะได้ทำการหมุนหน่วยตุ้มทั้งหกหน่วยตุ้มไปพร้อมๆกันเป็นครั้งที่หนึ่ง
ในโอกาสต่อไปขอเรียนเชิญคณะกรรมการคุ้มครองการออกเลขรางวัลได้ให้เกียรติขึ้นไปประจำหน้าที่อยู่แต่ละหน่วยตุ้มนำพนักงานออกเลขรางวัลมีคือดังนี้ หนึ่ง ขอเรียนเชิญคณะกรรมการผู้ตางหน้าจากห้องว่าการสำนักงานนายกรัฐมนตรี สอง คณะกรรมการผู้ตางหน้าจากกระทรวงป้องกันความสงบ สาม คณะกรรมการผู้ตางหน้าจากกระทรวงการเงิน สี่ คณะกรรมการผู้ตางหน้าจากคณะเลขาธิการสภาแห่งชาติ ห้า คณะกรรมการผู้ตางหน้าจากกระทรวงยุติธรรม และหก คณะกรรมการผู้ตางหน้าจากศูนย์กลางแนวลาวสร้างชาติ ขอเรียนเชิญ คณะกรรมการคุ้มครองการออกเลขรางวัลทั้งหกภาคส่วน จะได้ขึ้นไปประจำหน้าที่อยู่แต่ละหน่วยตุ้มนำพนักงานออกเลขรางวัล เพื่อร่วมกิจกรรมกดเสียงให้หน่วยบานตกลงมาสู่บนห้องหับทางด้านนอก คณะกรรมการคุ้มครองการออกเลขรางวัลก็ได้ขึ้นไปประจำหน้าที่อยู่แต่ละหน่วยตุ้มเป็นที่เรียบร้อย ต่อไปขอให้พนักงานออกเลขรางวัลหมุนหน่วยตุ้มทั้งหกหน่วยตุ้มไปพร้อมๆกันอีกเป็นครั้งที่สอง ในโอกาสต่อไปขอเรียนเชิญคณะกรรมการคุ้มครองการออกเลขรางวัลได้กดเสียงให้ในบานตกลงมาสู่บานห้องหับทางด้านนอก หน่วยตุ้มและหนึ่งในบานขอเรียนเชิญ ขอขอบใจนำคณะกรรมการ ต่อไปขอให้พนักงานถือขันขึ้นไปหับเอาหน่วยบานที่อยู่บนห้องหับทางด้านนอก เพื่อนำไปบรรจุรวมกันใส่อุปกรณ์วงกลม หน่วยที่หนึ่ง หน่วยที่สอง หน่วยที่สาม หน่วยที่สี่ หน่วยที่ห้า และหน่วยที่หก ต่อไปพนักงานออกเลขรางวัลจะได้ทำการบรรจุในบานเข้าใส่อุปกรณ์วงกลม หน่วยที่หนึ่ง หน่วยที่สอง หน่วยที่สาม หน่วยที่สี่ หน่วยที่ห้า และหน่วยที่หก การบรรจุในบานเข้าใส่อุปกรณ์วงกลมก็ได้สำเร็จเป็นที่เรียบร้อย ต่อไปขอให้พนักงานออกเลขรางวัลได้ออกมาประจำหน้าที่อยู่อุปกรณ์เลขเสียงประจำหลัก ความทางบรรจุในบานเลขเสียงเข้าใส่อุปกรณ์ มีทั้งหมดหกหน่วยบาน ซึ่งจะเริ่มแต่หมายเลขหนึ่งหาหมายเลขหก หน่วยที่หนึ่งหมายเลขหนึ่ง หน่วยที่สองหมายเลขสอง หน่วยที่สามหมายเลขสาม หน่วยที่สี่หมายเลขสี่ หน่วยที่ห้าหมายเลขห้า และหน่วยที่หกหมายเลขหก การบรรจุในบานเข้าใส่อุปกรณ์เลขเสียงประจำหลักก็ได้สำเร็จเป็นที่เรียบร้อย ในโอกาสต่อไปขอเรียนเชิญคณะกรรมการ ผู้ตางหน้าจากกระทรวงแถลงข่าววัฒนธรรมและท่องเที่ยว ได้ให้เกียรติขึ้นมาประจำหน้าที่อยู่อุปกรณ์เลขเสียงประจำหลักขอเรียนเชิญ ขอให้พนักงานออกเลขรางวัลหมุนอุปกรณ์เลขเสียงประจำหลักเป็นครั้งที่หนึ่ง หน่วยบานหมายเลขเสียงประจำหลักครั้งที่หนึ่ง ได้แก่หมายเลขหกขอเชิญพนักงานออกเลขรางวัลที่ประจำอยู่ในตู้หมายเลขหกพร้อมทั้งคณะกรรมการได้ออกมาประจำหน้าที่อยู่อุปกรณ์วงกลม พนักงานออกเลขรางวัลจะได้ทำการหมุนอุปกรณ์วงกลมเป็นครั้งที่หนึ่ง จุดประสงค์ในการดำเนินธุรกิจหวยพัฒนาแม่นเพื่อระดมทุนจากสังคมในการพัฒนาประเทศชาติโดยการสร้างโอกาสให้ประชาชนและคนไทยโดยการเสี่ยงโชคเสี่ยงดวงด้วยความสมัครใจ และเฮ็ดไว้ในประกอบสินค้าการพนันต่างๆที่บ่ถูกต้องตามระเบียบกฎหมาย ขอขอบใจนำคณะกรรมการ ขอให้พนักงานออกเลขรางวัลได้จับเอาหน่วยบานและนำไปวางไว้อยู่บนห้องหับอยู่ที่ตำแหน่งหลักหน่วย ขอให้พนักงานออกเลขรางวัลหมุนอุปกรณ์เลขเสียงประจำหลักเป็นครั้งที่สอง หน่วยบานหมายเลขเสียงประจำหลักครั้งที่สอง ได้แก่หมายเลขสามขอเชิญพนักงานออกเลขรางวัลที่ประจำอยู่ในตู้หมายเลขสามพร้อมทั้งคณะกรรมการได้ออกมาประจำหน้าที่อยู่อุปกรณ์วงกลม พนักงานออกเลขรางวัลจะได้ทำการหมุนอุปกรณ์วงกลมเป็นครั้งที่สอง จะเล่าและรางวัลหวยพัฒนาเป็นเบื้องสูงอยู่วันเดียวอยู่ที่บริษัทรัฐวิสาหกิจหวยพัฒนา บ้านคอนคำเมืองจันทบุรีนครหลวงเวียงจันทน์โดยจะนำใช้ผลการออกเลขรางวัลเป็นเอกภาพกันในทั่วประเทศประเทศ ขอขอบใจนำคณะกรรมการขอให้พนักงานออกเลขรางวัลได้จับเอาหน่วยบานและนำไปวางไว้อยู่บนห้องหับอยู่ที่ตำแหน่งหลักพัน ขอให้พนักงานออกเลขรางวัลหมุนอุปกรณ์เลขเสียงประจำหลักเป็นครั้งที่สาม หน่วยบานหมายเลขเสียงประจำหลักครั้งที่สาม ได้แก่หมายเลขหนึ่งขอเชิญพนักงานออกเลขรางวัลที่ประจำอยู่ในตู้หมายเลขหนึ่งพร้อมทั้งคณะกรรมการ ได้ออกมาประจำหน้าที่อยู่อุปกรณ์วงกลม พนักงานออกเลขรางวัลจะได้ทำการหมุนอุปกรณ์วงกลมเป็นครั้งที่สาม การจะต้องและรางวัลหวยพัฒนานอกจากจะมีการถ่ายทอดสดทางโทรภาพและทางวิทยุกระจายเสียง ท่านยังสามารถติดตามได้ทางเพจ Facebook ลาวพัฒนา ซึ่งก็สามารถติดตามรับชมได้ตามช่องทางที่ท่านสะดวก ขอขอบใจนำคณะกรรมการขอให้พนักงานออกเลขรางวัลได้จับเอาหน่วยบานและนำไปวางไว้อยู่บนห้องหับอยู่ที่ตำแหน่งหลักแสน ขอให้พนักงานออกเลขรางวัลหมุนอุปกรณ์เลขเสี่ยงประจำหลักเป็นครั้งที่สี่ หน่วยบานหมายเลขเสี่ยงประจำหลักครั้งที่สี่ ได้แก่หมายเลขสอง ขอเชิญพนักงานออกเลขรางวัลที่ประจำอยู่ในตู้หมายเลขสองพร้อมทั้งคณะกรรมการ ได้ออกมาประจำหน้าที่อยู่อุปกรณ์วงกลม พนักงานออกเลขรางวัลจะได้ทำการหมุนอุปกรณ์วงกลมเป็นครั้งที่สี่ ภายหลังสำเร็จการถ่ายทอดสดยังจะมีการแจ้งผลการออกเลขรางวัลให้บรรดาท่านได้รับทราบตื่มผ่านหนังสือพิมพ์ในถัดไปเช่นหนังสือพิมพ์เวียงจันทน์ใหม่ หนังสือพิมพ์ประชาชน และหนังสือพิมพ์ประเทศลาว ขอขอบใจนำคณะกรรมการ ขอให้พนักงานออกเลขรางวัลได้จับเอาหน่วยบานและนำไปวางไว้อยู่บนห้องหับ อยู่ที่ตำแหน่งหลักหมื่น ขอให้พนักงานออกเลขรางวัลหมุนอุปกรณ์เลขเสี่ยงประจำหลักเป็นครั้งที่ห้า หน่วยบานหมายเลขเสี่ยงประจำหลักครั้งที่ห้า ได้แก่หมายเลขสี่ ขอเชิญพนักงานออกเลขรางวัลที่ประจำอยู่ในตู้หมายเลขสี่พร้อมทั้งคณะกรรมการ ได้ออกมาประจำหน้าที่อยู่อุปกรณ์วงกลม พนักงานออกเลขรางวัลจะได้ทำการหมุนอุปกรณ์วงกลมเป็นขั้นที่ห้า เงื่อนไขในการหับรางวัลหวยพัฒนา ใบหูต้องให้อยู่ในสภาพปกติ บ่ฉีกขาดเปื้อนเปื้อนหรือมีรอยปลอมแปลงใดๆ ท่านจึงสามารถรับเอารางวัลได้ ขอขอบใจนำคณะกรรมการ ขอให้พนักงานออกเลขรางวัลได้จับเอาหน่วยบาน และนำไปวางไว้อยู่บนห้องหับอยู่ที่ตำแหน่งหลักห้อย และหน่วยบานหมายเลขเสี่ยงประจำหลักก็เหลือเพียงหน่วยเดียวเท่านั้น ขอขอบใจนำคณะกรรมการ หน่วยบานหมายเลขเสี่ยงประจำหลักครั้งที่หกซึ่งเป็นครั้งสุดท้าย ได้แก่หมายเลขห้า ขอเชิญพนักงานออกเลขรางวัลที่ประจำอยู่ในตู้หมายเลขห้าพร้อมทั้งคณะกรรมการ ได้ออกมาประจำหน้าที่อยู่อุปกรณ์วงกลม ขอเรียนเชิญคณะกรรมการได้ยกคันยกเพื่อเฮ็ดให้หน่วยบานตกลงมาสู่บนห้องหับทางด้านนอก ขอเรียนเชิญ ขอขอบใจนำคณะกรรมการ ขอให้พนักงานออกเลขรางวัลได้จับเอาหน่วยบานและนำ
ขณะนี้หน่วยบานทั้งหกหน่วยบานก็ได้ถูกนำไปวางไว้อยู่บนห้องหับ ตามตำแหน่งที่จกเสียงได้เป็นที่เรียบร้อย ต่อไปขอให้พนักงานออกเลขรางวัลได้จับเอาหน่วยบาน และทำการไขหน่วยบานเพื่อเสนอผลการออกเลขรางวัลอย่างเป็นทางการ และในเวลานี้พร้อมแล้วที่จะประกาศผลการออกเลขรางวัล ให้บรรดาท่านได้รับทราบ ผลการออกเลขรางวัลหวยพัฒนา ประจำงวดที่หนึ่งร้อยยี่สิบเจ็ด ออกข้างวันที่หนึ่งเดือนพฤศจิกายนปีสองพันยี่สิบสี่ รางวัลเลขหกตัวเลขที่ออกได้แก่ หมายเลข หนึ่งเก้าสาม แปดห้าหนึ่ง หนึ่งเก้าสาม แปดห้าหนึ่ง เลขห้าตัวได้แก่หมายเลขเก้าสามแปดห้าหนึ่ง เก้าสามแปดห้าหนึ่งเลขสี่ตัวได้แก่หมายเลขสามแปดห้าหนึ่ง สามแปดห้าหนึ่งเลขสามตัวได้แก่หมายเลขแปดห้าหนึ่ง แปดห้าหนึ่งเลขสองตัวได้แก่หมายเลขห้าหนึ่ง ห้าหนึ่งและเลขหนึ่งตัวท้ายได้แก่หมายเลขหนึ่งหมายเลขหนึ่ง ผลการออกเลขรางวัลหวยเลขหกตัวก็ได้ออกมาสำเร็จเป็นที่เรียบ ต่อไปแม่นจะได้สืบต่อทำการออกเลขรางวัลหวยนำสัตว์ ขอให้พนักงานออกเลขรางวัลได้ออกมาประจำหน้าที่